ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงยิ้มนอกสถานที่ครับและวันนี้ผมอยู่ที่ไร่ทานตะวันอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรีครับแน่นอนครับช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ลพบุรีเป็นเมืองแห่งดอกทานตะวันจริงๆนะครับโดยเฉพาะที่ไร่จำปีแห่งนี้ครับมีดอกทานตะวันสองสีที่แปลกไม่เหมือนใครเลยทีเดียวครับ
ไม่มีดอกไม้ ใดๆสวยสดอำไพ ซึ้งเข้าหัวใจล้นในอุรา ดอกทานตะวันเช้าขึ้นพรันเพราะรุ่งอุสา รอรับจูบจากสุริยา ดูช่างน่ารักน่าสงสาร
เห็นทุ่งดอกทานตะวันเบ่งบานรับแสงในยามเช้าแบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนอยากมาสัมผัสความงามของทุ่งทานตะวัน ที่นี่ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการมาชมทุ่งดอกทานตะวันในจังหวัดลพบุรีเพราะที่ไร่คุณจำปีแห่งนี้เขามีดอกทานตะวันสีแดงและดอกทานตะวันสีแดงประกายเหลืองกำลังเริ่มบานสะพรั่งรอให้นักท่องเที่ยวมาชมความงามที่แปลกตาไปอีกแบบ
คือดอกของเขาจะเนี่ยจะเป็น แดงน้ำตาลเข้มอีกทีหนึ่งนะครับหรือ จะเป็นทรงนี้ทรง แดงประกายเหลืองเนี่ยครับ ความพิเศษเขาก็ คือมันแปลกจากสีเหลืองโดยทั่วๆไปอยู่ครับแล้วก็จำนวนต้นจำนวนดอกของมันจะ เยอะประมาณ10กว่าดอกต่อหนึ่งต้น
ใครอยากมาชมความแปลกของดอกทานตะวันสองสีหรือจะขี่ช้างและถ่ายรูปคู่กับดอกทานตะวันจำลองขำๆแบบนี้ก็แวะมาได้ที่ไร่คุณจำปีริมทางหลวงหมายเลข 3017 เส้นทางมุ่งหน้าเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนธันวาคมดอกทานตะวันสองสีจะเบ่งบานจนเต็มพื้นที่ เพื่อต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวและเฉลิมฉลองวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 เจ้าของไร่คุณจำปียังพาคุณจักรเพชรไปดูวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพที่ช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรนำไปจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 120 บาท
พี่กติกาครับเห็นต้นอ่อนทานตะวันเยอะแยะแบบนี้วิธีการเพาะเราเป็นยังไงฮะต้องทำไงฮะ
อ๋อวิธีเพาะไม่ยากนะคะก็แค่ ก่อนที่เราจะเพาะคือเราจะต้องเตรียมเมล็ด เมล็ดนี้คือว่าเราต้องไปแช่น้ำก่อน
ครับ
8 ถึง 10 ชั่วโมง โดยประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราจะบ่มไว้อีกประมาณ 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
รากมันจะออกมานิดๆพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเตรียมดินค่ะใส่ถาดให้เต็มเลยนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะเอาเมล็ดที่เราบ่มไว้เอามาโรยใส่ถาดค่ะโรยใส่ถาดให้เต็มเลย เพื่อที่ว่าเวลาที่เขาโตขึ้นมาปุ๊บต้นเขาจะตรงใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเราจะทำอีกเราก็ใช้ลักษณะเหมือนเดิม
ครับ
คือเอาถาดซ้อนทับลงไปเพื่อกดเมล็ดให้เมล็ดอันล่าง ได้ลงดิน
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วตั้งแต่เราแช่เมล็ดด้วยจนถึงเราระยะเวลาเราตัดประมาณ 6-7 วันค่ะ
ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้แล้ว
ใช่สามารถรับประทานได้เลยค่ะ
ที่ร้านจินดารัตน์ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นร้านที่สั่งซื้อต้นอ่อนทานตะวันจากไร่คุณจำปีเพื่อนำมาเป็นส่วนประกอบของเมนูที่กำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้านั่นก็คือบะหมี่แห้งเป็ดย่างต้นอ่อนทานตะวัน วิธีทำเริ่มจากลวกบะหมี่ในน้ำใสก่อนแล้วค่อยใส่ถั่วงอกลงไปลวกอีกครั้งหลังจากนั้นก็นำมาจุ่มน้ำพะโล้1ครั้งแล้วเทลงไปในชามจากนั้นก็ใส่เป็ดย่างลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวโรยด้วยต้นหอมผักชีจากนั้นก็ราดน้ำเป็ดสูตรพิเศษลงไป แล้วก็ใส่ต้นอ่อนทานตะวันก็เป็นอันเสร็จสิ้น เรียกได้ว่าต้นอ่อนทานตะวันช่วยเพิ่มสีสันให้บะหมี่แห้งเป็ดหน้าตาน่ากินเป็นอย่างมาก นอกจากก๋วยเตี๋ยวและข้าวหน้าเป็ดแล้วที่เนี่ยก็ยังมีเป็ดพะโล้ต้นอ่อนทานตะวันเป็นเมนูที่ทำให้คุณจักรเพชรและสองสามีภรรยาแห่งไร่จำปีฟินเวอร์ไปตามๆกัน
ในฐานะคนปลูกเองกินเองครับคุณพี่ทานตะวันมันช่วยชูรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ อันดับแรกเลยนะคะ จะมีวิตามิน B6
เหรอฮะ
B9 ค่ะและที่สำคัญคือชะลอความแก่ค่ะ
ครับ แล้วอย่างผมชะลอได้ไหมฮะ
โอเคเลยค่ะ <chuckles> ชะลอให้หนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะชะลอไปทางไหนฮะ อ๋อครับนึกว่าเบรกเอาไว้นะฮะ ครับถือว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างฮะพี่
<chuckles> อ๋อ มันจะกรอบหวานไปในตัวค่ะ
ครับอืม
ร้านจินดารัตน์เปิดขายมา 4 ปี เคล็ดลับเขาอยู่ที่เครื่องเทศสมุนไพรต้องสั่งตรงจากเยาวราชและใช้เนื้อเป็ดเชอรี่คัดพิเศษสดใหม่ทุกวัน
ก็คือเป็ดจะใหม่ตลอดเวลา เป็ดทำใหม่ทุกวัน ต้มใหม่ย่างใหม่ทำเอง เครื่องปรุงเครื่องเทศสั่งตรงจากเยาวราชค่ะ เป็นเป็ดเชอรี่ค่ะ เป็นเป็ดคัดพิเศษ ที่ร้านจะใช้เฉพาะไซส์ L ด้วย ก็คือเนื้อมันกำลังนุ่มพอดี ไม่หนาเกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินค่ะ
ร้านจินดารัตน์ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 3017 เส้นทางมุ่งหน้าเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วิ่งตรงมาประมาณ 1 กิโลเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือเปิดขายทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ
มาถึงลพบุรีครับเขาว่าต้องมาให้ถึงที่สุดครับนั่นก็คือเขาวงพระจันทร์ครับที่นี่ถือว่าสูงที่สุดในจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับต้องขึ้นบันไดถึง 3,790 ขั้นเพื่อพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์ครับวันนี้ขาขึ้นเดินขึ้นครับแต่ขาลงมีนี่ครับเอาไว้สไลเดอร์ลงมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพิชิตเขาวงพระจันทร์และจะสไลเดอร์ลงมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันครับ
เห็นท่าเดินของพิธีกรคนนี้แล้วไม่รู้จะขึ้นไปถึงยอดเขาหรือเปล่านะฮะเนี่ยก็ที่วัดเขาวงพระจันทร์ทั้งสูงทั้งชันต้องเดินขึ้นบันไดไปด้วยระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร แต่ด้วยความแน่วแน่ที่อยากจะขึ้นไปนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ชีวิตมีความก้าวหน้างานเนี้ยคุณจักรเพชรจึงต้องก้าวเดินเดินต่อไป แล้วก็เดิน อ้าวหมดแรงแล้วเหรอฮะเนี่ยไหวป้าเนี่ย
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน แม้เรี่ยวแรงจะเดินนั้นยังหมด แต่เหนื่อยเท่าไร เพียงเธอเติมน้ำใจ
สู้เด็กๆก็ไม่ได้เห็นป้าเด็กยังสู้เลย งานเนี้ยพิธีกรของเราจึงฮึดสู้ต่อใช้เวลาทั้งหมดเกือบ2 ชั่วโมงก็สามารถพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์ได้สำเร็จ
ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ เราสามารถพิชิตเขาวงพระจันทร์ได้แล้วจิโย
ในที่สุดพิธีกรคนนี้ก็ได้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทขอพรให้รายการแก๊กแก๊กยิ้มมุมปากดังไวๆพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์อันน่าประทับใจจากยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรีเรียกได้ว่างานเนี้ยคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆครับผม
อย่างที่บอกแล้วครับว่าตอนขาขึ้นน่ะเดินขึ้นพอไหวครับแต่ขาลงนี่สิครับไม่ไหวจริงๆครับขาหมดแรงแล้วครับต้องพึ่งนี่ครับถุงซิ่งครับ เอาไว้ซิ่งขาลงครับผมไปก่อนนะฮะ แสบ เสียว แสบทรมานโอ้ยอะไรถึงนาทีเนี่ยโอ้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  ร้อนแสบ
เป็นไงล่ะดูท่าขาลงจะลำบากกว่าขาขึ้น ถึงจะปวดขาแต่ก็ยังดีกว่าแสบก้นนะฮะ
ที่สุดของการมาเที่ยวลพบุรีอีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือที่สุดของประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาวไทยพวนโดยเฉพาะที่นี่ครับกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีที่นี่มีการละเล่นผีนางกวักที่เก่าแก่และก็หาชมได้ยากมากๆเลยครับ
สาวอย่าแกล้งเข้าป่าดงเนอถึงเขาเลยอีแม่นางกวักนางกวักเลยสลักซักแท
เป็นพิธีเชิญดวงวิญญาณให้เข้ามาสิงหุ่นนางกวักตามความเชื่อของชาวไทยพวนเพื่อมาทำนายทายทักและเล่นผีนางกวักที่บริเวณลานหน้าบ้าน จากนั้นชาวบ้านจะถามว่าดวงวิญญาณของใครที่มาเข้าสิงซึ่งครั้งนี้นางกวักเขียนชื่อลงบนทรายบอกว่าชื่อพระแดง
เพิ่นเนาะเนี่ย
เป็นอดีตพระวัดโคกสำโรงที่มรณภาพไปแล้ว
อันนี้บ่ได้เรื่องนะ
งานนี้
อันนี้ที่จะมา
ชาวบ้านไทยพวนชอบใจกันใหญ่เพราะวัดเนี้ยกำลังจะมีงานบุญจุลกฐินที่มีลูกหลานชาวไทยพวนเป็นเจ้าภาพ
เข้า วิญญาณใครที่จะมา
อ๋ออันนี้สื่อสารว่าไงฮะ
สารว่า
อ๋อ
สารว่า
ผัดอะไรไปวัด
ผัดอะไรฮะ
เมื่อเช้านี้ป้าเขาไปวัดแล้วเขาผัดกบไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หลวงพ่อก็จะเขียนว่าเมื่อเช้าเนี่ยผัดกบได้กินกบ
อ๋อ พระอาจารย์แดงก็รู้นะฮะว่าผัดกบไป
ค่ะ
ครับ แล้วมางวดนี้
เดี๋ยว
มีเด็ดเด็ดเด็ดไหมฮะมีอะไรเด็ดโดนๆไหมฮะ
มีเลขคือเพิ่นบ่
เพื่อดังๆเลยอาจารย์
มีบ่
เพื่อดัง
เลข ถ้าส่วนมากแล้วเลขแล้วไม่ให้หรอกอาจารย์ไม่ให้
ครับ อืม
ไม่เขียนเลยแหละถ้าถามเรื่องเลขนะคะ
อืม เดี๋ยวเขากลัวชาวบ้านจะรวยกันมากกว่านี้ หรือว่ายังไงฮะ
บ้านนี้เขาให้
อ๋อ ต้องอยู่กันอย่างเงี้ยเนาะอยู่แบบสมถะอย่างนี้ดีกว่าครับไม่ต้องรวยกับหวยกับหุ้นนะฮะ
ใช่ใช่
ครับ
จะลองจับไหมลองจับไหม
ได้ครับลองจับดูครับ
น้องหนุ่ยลองจับไหม ลองจับ ลองดูสิ
ครับ
เฮ้เพิ่นจับบอเฮ้เพิ่นจับบอ จับ มา น้องหนุ่ยลองจับดูสิ
เล่นกันไปสักพักชาวบ้านจึงชวนให้คุณจักรเพชรมาลองจับนางกวักดูบ้างงานเนี้ยไม่รู้ว่าผียังอยู่ในหุ่นนางกวักหรือย้ายมาสิงร่างคุณจักรเพชรกันแน่แล้วนะฮะเนี่ยก็ดูเดโยกทั้งคนโยกทั้งหุ่นแบบเนี้ย
ลองจับดูสิ เอาไปจะว่าหาบ่ตัว
ของเราเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าปกติแล้วผีนางกวักไม่ยอมให้คนแปลกหน้ามาจับได้ง่ายๆบางคนจับแล้วนางกวักจะนิ่งไม่ยอมเคลื่อนไหวก็มี
รายการท่องเที่ยวจะดังบ่เจ้าหัว
ป้าครับเวลาเรารู้นะฮะว่าเวลา วิญญาณลงมาอยู่ในนางกวักแล้วจะรู้สึกไง
มันหนัก มันมีน้ำหนัก
อ๋อ
มันจะมีน้ำหนัก
หมายถึงว่า แขนปวดแขนหนักแขนหรือไงฮะ
เปล่าน้ำหนักกวักเนี่ยน้ำหนักของกวักเนี่ยมันจะหนัก เนี่ยมันก็หนักหน่อยๆแล้วนะแต่กวักไม่หนักขนาดนี้หรอก
อืม อืม
ถ้าวิญญาณเข้าแล้วมันจะมีความหนักหนัก
คือถ้า อ๋อ ดังฮะโอ้ฮะให้ดังไปพร้อมๆกับชาวบ้านลพบุรีด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการละเล่นสนุกสนานของชาวไทยพวน กลุ่มชนที่ย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองพวนสปป.ลาว ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย จะนิยมเล่นผีนางกวักกันในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ
เบานะฮะเต้นเบา
พอ ตอนกลางวันนี่ก็จะเป็นเล่นสงกรานต์สรงน้ำกันใช่ไหมกลางคืนก็จะมาเล่นนางกวัก แล้วก็มีงานกำฟ้า กำฟ้าคือ ยามที่เราทำนาเสร็จจากเดือน3ขึ้น3ค่ำ กำฟ้าเขาจะกำ3วันกลางคืนก็จะมาเล่นนางกวักกันนะคะ เล่นสนุกสนานกันเป็น หนุ่มสาวมาเที่ยวก็จะมาจีบสาวในวงเล่นนางกวักกันเนี่ยค่ะเป็น สมัยก่อนไม่มีอะไรเล่นเนาะก็จะเล่นประเภทนี้กันละค่ะเล่นนางกวักกัน
ชาวไทยพวนยังมีเอกลักษณ์ที่สำคัญ นั่นก็คือการทอผ้ามัดหมี่ของดีประจำอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ส่วนอาหารการกินเขาก็ถึงรสถึงชาติ โดยเฉพาะแกงจานน้ำเสือหรือแกงหน่อไม้ดองน้ำใสไข่ปลาช่อน
พริกแกง
ที่มีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ปลาร้าอาหารประจำบ้านไทยพวน มาให้พิธีกรของเราได้อิ่มอร่อยร่วมกับชาวบ้านไปตามๆกัน
การได้มาเยือนลพบุรีในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับที่ผมไม่เคยเห็นทั้งเรื่องประเพณีวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่สุดของที่สุดนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมายิ้มมุมปากแบบผมได้ที่นี่ที่ลพบุรีนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ มาถึงลพบุรีทั้งทีครับต้องมาให้ถึงที่สุดครับเพราะที่นี่คือสูงที่สุดของจังหวัดลพบุรีนั่นก็คือวัดเขาวงพระจันทร์ครับต้องขึ้นบันไดไป 3,790 ขั้นถึงจะไปถึงที่นมัสการพระพุทธบาทนะครับ ผู้ผิดเอาอีก
ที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 ฮ่าฮ่า
ทีนะฮะ
ค่ะต้องทีทีไม่ใช่เนิบเนิบอย่างนี้
ถ้าตำเนิบเนิบนี่ได้แฟนบ้านไกล
ทำไมฮะ
ได้แฟนน่ะจะอยู่ไกลอยู่เหนือ
อ๋อ
ตำทีทีที
เชียงรายถ้าตำ
อ๋อนี่ผมคนเหนือเลยเนิบเนิบแงะเนิบเนิบผมนี่แงะเนิบเนิบ
ถ้าตำเนิบถ้าตำไวๆนี่จะได้แฟนบ้านใกล้
อ๋อเหรอฮะ
เออแถวเนี้ยคือว่างั้นแหละ
คนนั้น ถ้าจะได้แฟนเป็นคนบ้านพวนแล้วฮะ
เออ
ต้องตามเร็วนะฮะ
เออนั่นแหละ
รายการยิ้มมุมปากผมนี่จะดังไหมฮะ จะดังหรือไม่ดังฮะ รายการท่องเที่ยวของเราเนี่ย
การท่องเที่ยวจะดังบ่เจ้าหมอ
โอ้ดังนะโอ้ฮะให้ดังไปพร้อมๆกับชาวบ้านลพบุรีด้วยนะครับ